นี้คุณชายใหญ่ยังไม่ได้ชนใครนะครับผม
รอค่ะรอลูกรอแป๊บนึงค่ะ
อ่าดูด้วยนะ
เพราะว่าทุกคนเขารู้แกวกันหมดแล้ว
<laughs> รู้แก่หมดแล้ว
รู้ทันหมดแล้ว
รู้ทันแล้ว
ชายใหญ่ชายใหญ่มีเก๋าเก๋าเพื่อน
สวัสดีค่ะคุณหมอพลอย
อืม
สวัสดีค่ะคุณหมอพลอยด้วยนะครับคุณหมอพลอยจากให้แบบของครับ
ซาฟารีเอาชาเขียวมาป่าอยู่ข้างนอก
เสื้อเสื้อน้องช้างนะครับผมน่าจะ
น้องสดใส
เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีให้จำหน่ายเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม มีจำนวนจำกัดด้วยกระเป๋ากี่ใบนะหมอ หนึ่งร้อยใบนะครับแล้วก็ เสื้อก็มีสีละ
อะไรค่ะ
ใบละห้าสิบตัว
ทางนี้
อืม
คุยทางนี้ดิ
L X L ครับ หมอจำไม่ได้ เอาเอาว่ามามาดูกันดีกว่าครับผมผมว่าหมอจำไม่ได้
เอาเป็นเอาเอาเป็นว่ามีน้อยแล้วกัน
มีน้อยครับไซส์ละห้าสิบตัว
อ่า
จะมีไซส์อะไรบ้างหมอก็ตอบไม่ได้
ไซส์ละสิบตัวนะครับ
แล้วผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
คือ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องมานะ ถ้าไม่มานี่คุณพลาดเลยนะครับเพราะว่า
เอางานออก
เสื้อและกระเป๋ารุ่นแรกมีน้อยมากเลยนะครับน้องแฝด นะครับอยากให้ทุกคนมาสนับสนุนอุดหนุนกันนะครับที่ พะเนียด ของช้างอยุธยานะครับอ่าก็ตอนนี้ก็ การให้นม
แป๊บนึงสิลูก
นะเหมือนเดิมนะ
แป๊บนึงสิลูก
การดูแลให้นมน้องนะครับ
แป๊บนึงสิ
นะครับ
ไม่ยอมเลยเรา พี่ลีตาม ลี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 
ดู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 
เร็วพี่ลี
ไม่ทันแล้วดูนะ <laughs> ไม่พอแล้วไม่ทันแล้วด้วย
อ่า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 
โอ้โหนะเอากันใหญ่เลยทีนี้
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
เออเออ
น้องจะกินเยอะขึ้นทุกวันนะครับ
น้องมาก่อนน้องมาก่อนจาม
น้องจะกินเยอะขึ้นทุกวัน
กันมาเดี๋ยวสิโอ้โหชายใหญ่ชายใหญ่นะคะ
นะครับ ชายใหญ่เอาใหญ่แล้วชายใหญ่ <laughs>
เดี๋ยวที่ลูกใจเย็นครับ
อ๋อสวัสดีแม่สายฝนสวัสดีนายแม่ครับนะ สวัสดีแม่แม่สายฝนด้วยนะครับเพิ่งไปเมื่อตะกี้นี่นายแม่นะ อ่า
อะไรเรารู้ว่าไม่ได้
อันนั้นอันนั้นอันนั้นดูชายใหญ่ดูชายใหญ่มาแล้วชายใหญ่มาแล้ว อ่า การดูแลให้น้องทานตลอด นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊
ฟางนี้นุ่มๆมากฟางคัดพิเศษนะครับ จะไม่ลูกกินนมก่อน อ่า ดูกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณหมอจะต้อง
อืมจาม
<laughs>
หมายถึงใครมารยาทงาม
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งแต่
<laughs>
ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
เขา
แม่เขาไม่ได้ตั้งใจเขามองไม่เห็น
เขายังเด็กอยู่ไงเขายังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่
เด็กนี่คือตัวแรก แอ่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  น้องแล้ว แอ่พี่ไก่แล้วนะเรากันกันนะกัน นะกันนะ
นะครับไม่เสียค่าเข้านะครับมาที่นี่เขาไม่มาเก็บค่าบริการใดๆนะครับ นะ คุณแม่เขาก็บังอยู่หน้า สวัสดีกับทุกท่านนะครับแต่ละช่องก็สองร้อยกว่าท่านนะครับ เรามาดูน้องแฝดนะครับช้างแฝดนะใครที่ ยังไม่เคยเห็นก็มาดูนะฮะ นะครับน้องช้างแฝดอยู่ที่พะเนียดของช้างอยุธยานะครับแล้วก็ตอนนี้
ไม่ไม่ไม่กัดครับเขาแต่ไม่เขาร้องเขาของครับ
มีเสื้อนะครับมีเสื้อเอาหลับแล้ว <laughs> มีเสื้อจัดจำหน่ายด้วยนะ
ไม่ช้าแต่โดนน้ำมนต์แบบนั้นนะครับ ไม่ทันใจเขา
เรียบร้อยหลับไปแล้วนะหลับแล้วนะกินเสร็จหลับเลยไม่สนใจใคร กินเสร็จหลับแล้ว <laughs> กินปุ๊บหลับปั๊บเลยนะ น่ารักมากเลย นะครับหญิงเล็กดูทำหญิงเล็กก็ทำ
แค่เอา
ยังไม่นอนนะเนี่ยหญิงเล็กยังไม่นอนนะเนี่ยยังตาแป๊วๆอยู่เลย อ้าวใครไม่ได้เห็นความน่ารักดูซะ ดูซะดูซะ โน่นชายใหญ่กระมังไปแล้ว อ้าวหญิงเล็ก <laughs> หญิงเล็กโดนกบแล้ว นะ
เขาไม่ดีไว้กินแล้วนอนดี
เขาจะซุกลูกเขาแล้ว
กินเสร็จแล้วก็นอน
<laughs> กินเสร็จแล้วนอนเลย
ตัวนู้นกินเสร็จไปเล่นน้ำ
<laughs>
ล้างปากครับยังล้างปาก
อืม
กินนมเสร็จก็ต้องล้างปากครับ
น้อง
โน่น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 
ให้อ่อนๆครับผม อ่อนๆมากเลย หลังจากไข้ขึ้น
โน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 ดูชายใหญ่ชายใหญ่เล่นกินเสร็จเล่นน้ำ นะครับ โนโนโนเล่นน้ำต่อ
เรียบร้อยหนึ่งรอบ
หนูเล็กนอนแล้วสบายใจ อิ่มแล้วส่วนชายใหญ่นู่นเล่นน้ำต่อ อืม ชายใหญ่เขาจะชอบเล่นน้ำนะดูนะนะเขาเล่นน้ำ ชอบเล่นน้ำมาก นะครับสองร้อยกว่าท่านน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 าน อืม รวบไม่ อืม โน่ชายใหญ่เล่นน้ำอยู่ ชายใหญ่เล่นน้ำอยู่นะครับอ่ะดู เธอเธอเธอ เธอจะทำอะไรโอ้สามร้อยกว่าแล้ว นะครับเธอเธอเธอ นะครับดูสิทำอะไร นะครับ นาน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  นะครับสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า ดูดู อืม